เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยอยู่ผมในมากันการยูทูบ Minecraft อยู่ในออนชื่อว่า Jurassic craft นะครับผมวันนี้เราจะมาทำงานเอาชีวิตรอดกันใน part ที่หนึ่งครับผม โอเคก็ แหมกว่าจะได้กลับมาอัดแต่ละทีอะเนาะอืมคือผมก็ต้องขอโทษด้วยครับกับการหายของโปรเจกต์นี้ไอ้โปรเจกต์นี้หายไปนานมากเลยคือแบบ กูเล่นมาแม่งทำไม่จบสักอันหนึ่งอะ โอเค ผมสัญญารอบนี้ผมจะทำให้มันจบจบจริงๆจริงๆเลยจริงๆนะ ถ้าท่านผู้ชมไม่เบื่อนะนะคือ แม่งทำมาทุกอันไม่จบสักอันก็ คือผมก็ต้องขอโทษด้วยไม่มีเวลาว่างมาอัดจริงๆนะผม ติดเกมอื่น <laughs> โอเคครับผมคือโอเคเราเพื่อไม่ให้เป็นเสียเวลาเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับไป โอเคครับผมนี่กว่าจะได้กลับมาอัดคือที่ผมกลับมาอัดมันเพราะว่าไอ้นั้นด้วยไอ้ ไอ้เจ้าไอ้ท่านผู้ชมจำไอ้ Jurassic Craft Evo ได้ปะคืออันนั้นมัน รู้สึกว่าเนี่ย add-on มันนี้มันจะมีอัปเดตมาใหม่นะผม อัปเดตแบบสัตว์มาใหม่เยอะเลยครับผม คือก็อยากกลับมาอัดอะเนาะ เออคือไม่ได้กลับมาเล่นนานรู้สึกคิดถึงว่ะ โอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มเปิด loot chest ก่อนเลยครับผม โอ้ยขอโทษด้วยเสียงไม่มีครับ <laughs> เสียงไม่ค่อยจะมีละเฮ้ย เดี๋ยว เออแล้วผมได้ลง add-on add-on หนึ่งไว้ได้คือ add-on ไอที่ท็อตเรืองแสงครับผม นี่ ผมได้ลง add-on ไว้ด้วยครับผมซึ่งไม่รู้มันใช้งานได้หรือเปล่า หรือเปล่า มันใช้งานได้เปล่าวะ ไม่รู้ว่า โอเคครับผม add-on ใช้งานไม่ได้ <laughs> คือลง add-on มาเยอะเกินอะหรือเปล่าไม่นะผมก็ลงแค่สามอันนะคือ เป็นไรวะ ผมลงไว้สามอันคือลงไอ้เจ้า Jurassic แล้วก็ไอ้ add-on ที่เป็นชุดเกราะชุดเกราะอย่างนี้ เป็นชุดเกราะแต่ละอันอ่ะอืม เออก็ช่างมันเถอะโอเค มาผมเรา อุ้ยอุ้ยติดโอ้โหค้างค้างค้างโอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มตัดไม้กันก่อนดีกว่าครับผม ตัดไม้โอ้โห เป็น part เอาชีวิตรอด part แรก การกลับมาในรอบสามเดือนโอ้โห สุดยอด ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะขอโทษด้วย sorry จริงๆ คือ หายไปนานไม่ได้อัดคลิปนานเหรอ คือไม่มีเวลาว่างจริงๆ จริงๆนะ คือมัน คือโทรศัพท์ผมมันมีปัญหาหลายอย่างเลยอะเลยคือไม่ได้มาอัด มันมีปัญหาแบบนู่นนี่นั่นเยอะแยะผมบอกไว้ก่อน เออเลยไม่ได้มาอัดนะผม จริงๆ เออว่าแต่ ทำไมแถวนี้มันไม่เห็นไดโนเสาร์เลยอะ ไดโนเสาร์ไม่เกิดเลย เกิดแต่แกะ เดี๋ยว โอเคตัดไม้แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง โอเคขอเนื้อหน่อย เดี๋ยวเราจะออกไปจากป่าตรงนี้กันนะผม นี่นี่นี่เฮ้ยคือไดโนเสาร์ไม่เกิดจริงดิ อ้าวเฮ้ยไม่เกิดเลยเหรอ โหใจร้ายเกิน โอ้โหไร้วี่แวว เออไม่เจอไดโนเสาร์เลย ผมกูทำอะไรผิดไว้เนี่ย แป๊บนะเดี๋ยวผมมาครับผมแต่คลิปสักครู่ครับผม โอเคครับผมมาแล้วผมนี่เรามาต่อกันเลยนะผม นี่ไดโนเสาร์มาแล้วนะครับนี่เลยผมเล่น add-on เดิมเลยแล้วก็ผมได้ไปเอ่อเปลี่ยนอะไรมานิดนึงครับผมเรื่อง add-on torch นะผมนี่จะเห็นไหมว่ามันจะมีแสงโอเคผมก็ได้ไปปรับมานิดๆหน่อยๆนะ นี่ นี่เป็นไงเออได้สะดวกสบายขึ้นเยอะเลยเว้ย โอเคครับผมมา และตอนนี้ก็ โอเคไดโนเสาร์เริ่มเกิดแล้วนึกว่าเกิดอยู่ตัวเดียวใช่ไหม โอเคเอ้ย อาหารหมด อาหารหมดขอกินก่อน โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอตัดไม้อีกสักนิดนึงครับผมเดี๋ยว ผมกะว่าอยากจะไปหาที่อยู่ อยากไปหาที่อยู่ อ๋ออ๋ออ๋อนั่นต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ โอ้โหผมก็นึกว่าแบบเป็นหมู่บ้านวิลเลจเจอร์โอ้โห จบแล้วต้นไม้ เราเดี๋ยวเราเราก็เดินไปเรื่อยๆผม จะอยู่ตรงไหนดีนะดิ อีกใจนึงก็อยากอยู่แถวนี้ หรือว่าจะอยู่แถวนี้ดีวะ ตัดสินใจยากจังเลยเฮ้ย โอเคผมว่าผมอยู่แถวนี้ไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันเริ่มมืดละ มันเริ่มมืดแล้ว ผมขอขออยู่ใต้ดินนะ ไม่อยากอยู่ อู้เจอเหล็ก ลัคกี้ เดี๋ยวขอขุดดินก่อนขุดดินขุดดิน ไม่มีถ่านอะ อยากทำเป็นท็อตเพิ่มอะอยากทำท็อต โอเคครับผม ตอนนี้ pickaxe ผมพังแล้ว โอ้โห สักครู่ครับผม เอาท็อตออกมาแล้ววางได้ปะ ปึ๊บ อ่าโอเค โอ้โห โอ้โห น้องเขียวไม่ทำ โอ้โห skeleton โอเค เราว่าเรากลับลงไปข้างล่างดีกว่า เราว่าอยู่ที่เดิมดีกว่า เออโอเค เอ๊ะ ทำเป็นท็อตอันนี้เลยดีกว่า นี่ เดี๋ยวเราจะอยู่ข้างล่างนี้จนเช้านะครับผม คือถ้าออกไปตอนนี้คือมีหวังตายแน่ๆ เฮ้ย เขาทำ pickaxe เพิ่มนะ pickaxe pickaxe โอเค มาขุดเหล็ก โอเค ขุดเสร็จแล้วครับผม ข้อเสียตอนนี้คือเราไม่มีอาหาร เราไม่มีอาหารอะ เอิ่ม ขอเผา นี่ก่อนแล้วกัน โอ้โห โชคดีจังเลย โอเค เราเจอเหล็กเพิ่มครับผม เอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียงแมงมุมแถวนี้อะ หรือว่าอยู่ข้างบนวะ แป๊บนะครับผม อยากเจอถ่านอะ ถ่าน ไม่มีถ่านเลย ไม่มีถ่าน โอเค ขึ้นดีกว่า อุ้ยอุ้ย โอเคครับผมมีอาหารกินแล้วแหละ มีแค่สองชิ้นนะ เออ แค่นั้นแหละ คุกกี้แซลมอน กินแซลมอนประทังชีวิตไปก่อน แล้วก็รอนี่ อืม ได้ก้อนเดียว ขอบคุณครับ ต้องการอีกก้อนหนึ่ง ขออีกก้อนหนึ่ง อีกก้อนหนึ่ง โอเค แล้วก็ทำ ให้มันมีอันนี้ด้วย อะไร Iron Stick ทำเชียร์มาก่อนนะผม เอาไปตัดขนแกะ นี่ครับผม มันจะมีดาบพวกนี้ด้วยครับผม เนี่ย อะ ดาบอะไรอะ Lapis เหรอ Force Ruby Emerald นี่มันก็มีดาบแต่ละชนิดของมันนะเนาะ บอกเลยว่า โอ้โห add-on ดาบอันเนี้ย โคตรเยอะ เนี่ย damage สิบหก damage สิบสี่ สิบสอง สิบ damage ยี่สิบสอง damage สิบสอง เอ็น enchant ได้นะ เนี่ยก็คืออันนี้ดาบ obsidian ใช้ blaze rod เป็นฐานมัน โอ้โหตัวอะไรอยู่ข้างบนบ้างวะเนี่ย จะเช้ายังครับ เหมือนจะยัง มีแกะแถวนี้ไหม แกะแถวนี้มีบ้างไหม มีแกะไหม โอ้โห โอ้โห ซอมบี้ เฮ้ย ของฟรี โอ้โห add-on add-on ยังบักบักอยู่เนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร ขอแค่มันใช้ได้ก็พอ เฮ้ย โอ้ย เก็บ เฮ้ย จะเช้าแล้ว จะเช้าแล้ว เฮ้ย นี่ไงถ่าน เจอละ เฮ้ย เฮ้ย แร่อะไรอ่ะ มันคือแร่อะไรอ่ะ อ่านแป๊บ tin เหรอ แร่ tin ไม่รู้ว่าทำอะไร ไม่รู้ว่าไปทำอะไรได้ เอามาก่อน น่าจะทำเป็นพวกอุปกรณ์ อืม อุ้ย <laughs> อย่า โอ้โห ถ้าไม่เห็นเมื่อกี้ตายนั่นน่ะ โอ้โห คือจำ จำทางมาไม่ได้ด้วยสิ เดี๋ยวผมขอขุดถ่านก่อนนะผม โอเคครับผมขุดถ่านเสร็จแล้วผมเดี๋ยวเราไปเอาของข้างล่างกันดีกว่า เอ๊ะ ก่อนเอาของขอตัดขนหน่อย ชุบ บูสีน้ำตาล เออ อยากเจอแกะสีชมพู อยากเจอแกะสีชมพูเฮ้ย เออ แล้วเราจะเอามาทำไมสามสีวะเนี่ย เอามาสีเดียวพอ สีขาวก็พอ เอ๊ะ ไข่ไก่ ของฟรี ขอบคุณครับ เรามาเอาของแล้วก็ย้ายดีกว่า เออ ว่าแต่แร่ทิน อันนี้ปะ ไม่ อันนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่แร่ทินมันอันไหนวะ นี่ไงทิน ค้าเป็นเกาะได้ เออ อยากดูดาบอะ ดาบ ดาบแร่ทินอะ มีไหมอะ หรือว่าทำได้แค่เกาะ โอเค มันทำได้แค่เกาะ แล้วเรามีกี่อัน เจ็ด สามารถทำ ไม่ได้ทำเกราะยังทำไม่ได้ <laughs> ทำได้กางเกงรองเท้าแล้วก็หมวกทำได้แค่นั้นแหละ แต่เราต้องเลือกว่าจะเอาอันไหน ไปเราออกเดินทางกันดีกว่า อยากเจอหมู่บ้านอะ แล้วผม ตกใจ ผมจะออกไปทางนี้แล้วกัน มันมีไดโนเสาร์เพิ่มมาใหม่ด้วย แอดออนเนี่ย เออ คือมันอัปเดตนะผม แล้ว มันเห็น ที่ผมไปดูเขารีวิวมานะ เห็นมันมีเยอะมากเลย เห็นมันมีไดโนเสาร์ใหม่ๆเยอะมากเลย เลยผมก็อยากกลับมาอัดเนาะ คือเห็นเยอะจริงๆ แม้แต่แมงป่องทะเล เอ้ย แมงป่องทะเล อะไรล่ะ แมงป่องทะเลทรายมันยังมีเลย คือ โอ้โห ดูแล้วมันโคตรเท่เลย เนี่ยผม เดี๋ยวเราเดินหาหมู่บ้านเรื่อยๆ ไม่รีบ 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 โอเค ระหว่างทางเราก็หาอาหารไปด้วยครับผม โอ้โห นี่เราต้องข้ามภูเขาไปใช่ไหมเนี่ย ให้ตายเถอะ เฮ้ย นั่นอะไรอะ อะไรอะ อ๋อ ลาวา นึกว่าเลวีน โอ้โห จบแล้ว มันจะมีแร่อะไรใหม่ๆให้เราขุดไหมอะ เออ หืม เกือบขึ้นเขาไปแล้วไหมล่ะ นู่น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  <laughs> เกือบขึ้นเขาไปละ ถึงป่าวะ อึ๊บ อุ้ย ถึง โอเค มีถ้ำข้างล่างด้วย ถือว่าดี โอเคครับผม เดี๋ยวเรามา มา มา มาหาของสักหน่อยครับผม มีของอะไรให้ผมไหมครับ เอาจริงๆอยากได้อาหาร อันนี้ไง โอเค เออ เราไม่ได้ปล้นนะ เราแค่ขอ เราขอเฉยๆ เฮ้ยมี emerald ด้วย โอเค เอ่อ มันฝรั่งขอไม่เอาแล้วกัน กินแล้วไม่อิ่ม อู้ มีทอง <laughs> ของเต็มอะไรวะเนี่ย มีกางเกงเหล็กด้วย โอเค เอากางเกงเหล็กมา เออ ระหว่างกางเกงทินกับกางเกงเหล็กอันไหนมันดีกว่ากันวะเนี่ย อืม ใส่กางเกงเหล็กไปก่อนแล้วกัน แร่ทินเห็นมาหาง่าย น่าจะ น่าจะแบบ น่า <laughs> จะบอกว่ากระจอกก็ไม่เชิงอะเนาะ เดี๋ยวจะดูถูก add-on เขาไปอีก ตกใจหมดเลย โอ้โห เอ๊ะ เฮ้ย ผมว่าอยู่บ้านหลังนี้ก็ได้นะ เออ สบายดีออกดูดิ โอเค อยู่หลังนี้ไปแหละ ขอเอาของมาวางก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เยี่ยม วางกล่อง กล่องวางไว้ดิ วาง โอเค ส่วนแร่ Emerald Attack Damage สิบสี่ เลยเหรอ แร่ Emerald เอ๊ะ อันนี้น่าจะหายากสุดใช่ไหมเนี่ย ยูเรเนียมเหรอ อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ แล้วก็ Obsidian Stick Obsidian Stick มัน มัน มันอยู่ในไหนวะ นี่ไง เจอละ Obsidian Stick ต้องใช้แร่ Obsidian Ingot ความชิบหายมาแล้วไง Obsidian Ingot ทำไง เฮ้ย แร่ แร่ lapis มันใช้ lapis กับทอง อันนี้แร่ควอตซ์ อ๋อ แล้วก็ถ้า เอา แล้ว แล้ว ไอ้ obsidian ingot ทำไง ทำไงวะ ไม่รู้ดิ เอ๊ะ เดี๋ยวจะทำดาบ Emerald Sword ก่อนดิ Emerald Sword เอ็ม ลิ้นพัน โอ้โห Emerald Sword damage สิบสี่ อืม เอาไว้ก่อนดีกว่า ยังไม่จำเป็น ขอเผาแร่ tin ก่อน โอเค เผาได้ โอเคครับผม เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว รอแร่ tin เผาเสร็จแล้วผม เดี๋ยวผม ระหว่างนี้ก็ เผาอาหารรอ คือผมจะไปลงถ้ำสักแป๊บหนึ่งครับผม จะลงไปดูว่ามันมีแร่อะไรมั่งอะ ออกมาหน่อยจะทำทอส ทำ pickaxe มาเพิ่มสัก สองอัน แล้วก็ท็อต โอเคผมไปลงทำกันดีกว่าอุ้ย ท่านผู้ชมครับเหมือนเราจะออกไปไม่ได้แล้วอะ ตัวอะไรอะ เฮ้ยอยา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 เฮ้ยอยา มันไม่ได้แล้วอะท่านผู้ชม <laughs> ผมว่า เดี๋ยวผมว่าผมต้องทำเตียงละ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตาย เตียงเตียงอยู่นี่ มันรู้สึกกระตุกกระตุกอย่างไร เออ เอาเตียง ไว้ตรงนี้ก็ได้ เซฟไปเลย เอา emerald มา ต้องทำจริงๆว่ะ emerald sword โอเคครับผม ได้ละ แล้วมันอ้าว อ้าวอ้าว ตกไปในบ่อไปดีอุ้ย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 กัดเจ็บ นี่ เฮ้ยแล้วท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะเว้ย <laughs> ดาบไม่มีวันพัง อู้กระตุกกระตุกกระตุกมากโอเคตายเรียบร้อย จี จี แงะจะค่ำแล้ว จะค่ำแล้วก็ขอนอนก่อนนะผม โอ้โหยังไม่ค่ำอีกเออ แร่ทินเผาเสร็จแล้วแล้วก็ เนื้อ มีอะไรจะเผาต่อไหม เออแร่ แร่ทิน โอเคทำชุดเกราะได้ helmet boot legging เก็บไว้ก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ เฮ้ย อ๋อนึกว่าฝนตกโอเค โอเคผมมาแล้ว เจ็บคอกินน้ำ ข้าวของต้องมาดับของอีก โอเค ไปได้ครับผม ผมแค่ไปสำรวจสักนิดนึง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อยู่ดีๆก็ไม่กล้าลงว่ะ ลงไปเหมือนจะได้เป็นอาหารไดโนเสาร์ โอ้โห ดูมันจ้องดิ งั้นเราลงไปทางนี้ก็ได้ โอเค เอ่อ มี อุ้ย มี เหล็ก ขอบคุณครับ มีเหล็กแล้วก็มีถ่าน โอเคครับผม แยกพังครับ โอ้ย นี่ไง แล้วเราจะไปยังไงวะเนี่ย แรปเตอร์ อุ้ย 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 กัดเจ็บอยู่นะเนี่ย โอ้ แต่ก็ไม่เท่าไหร่ว่ะ อ่อนเลยเฮ้ย ทำลึกไหมอ่ะ โห ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า อุ้ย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  แอดออน แอดออนท็อต ใจเย็น ใจเย็น มัน ถ้ามันก็ไม่ได้ลึกนะ นี่ตัวอะไรอะ ตัวอะไรวะนั่นนะ โอ้โห โคตรเท่เลย เฮ้ย ตัวนี้มัน มันมีนานยังอะ ไม่รู้แต่โคตรเท่เลยก็ต้องฆ่าทิ้งอะ sorry เฮ้ย พอลง แอดออน นี้ทำไมมันง่ายอะ ไดโนเสาร์ทุกตัวมันเออง่ายไปหมดเลยเว้ย เอ๊ะ อะไรครับเนี่ย เฮ้ย ตรงนั้นมีอะไรด้วย โอ้ย โอ้ย เบอร์รี่ เบอร์รี่ โอ้ย โอ้ มึงอีกแล้ว โอเค โอเค แร่ถ่าน ตกใจ เอ๊ะ ข้างบนมี ใช่ลามะไว้นั่นน่ะ เออ ใช่ลามะ ลามะ โอ้โห ไม่มีกระดูกอ่ะ อยาก อยากเลี้ยงหมาแล้วไม่มีกระดูก อยากได้แร่ทินเพิ่มอ่ะ มีทำให้ลง อุ้ย อุ้ย อันนี้ โอ้โห อันนี้ตกใจจริง โอ้โห อันนี้ตกใจจริง อือหือ โอ้ย สะดุ้ง <laughs> อันนี้ตกใจจริงนะเนี่ยเมื่อกี้ โอ้โห จะมาแบบไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียง อื้อหือ ตกใจหมดเลย เอาไอรอนโกเลมมันทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย ผมว่ามีถ้ำไม่ลงตรงนี้ มันถ้ำแบบมันไม่ลึกอะ ไม่ลึกแต่ก็มีแร่ให้อยู่ อยากได้แร่ทินเพิ่มอะ สงสัยต้องไปเอา แอดออนท็อตออกแล้วแหละ ผมว่านะ น่าจะต้องเอาออกจริงๆอะ แร่แม่งไม่สปอนเลยเว้ย ไม่ไม่สปอนจริง <laughs> หรือว่าต้องลงให้ลึกกว่านี้ ไม่รู้ว่ามีสิทธิ์ที่จะต้องให้ลงลึกกว่านี้ เดี๋ยวลองหาถ้ำแบบที่มันลึกๆหน่อยครับผม อยากได้แร่ทินเพิ่มอ่ะ หืม ตัวมึงจะสูงไปไหนเนี่ย มันไม่มีถ้ำให้ลงเลยเว้ย เออว่ะ ผมลืมได้ไงว่าตรงนู้นก็มีนี่ว่ะ ไอ มาถูกทางวะเนี่ย ไอตรงนั้นน่ะ ไอ ตรงนู่นนะ ตรงนู่น ตรงนู่นมันมีถ้ำให้ลงอยู่นี่ว่ะ เออ ผมก็ลืม นี่ไง ตรงนี้ไง เออ ผมก็ลืมว่าตรงนี้มันมีถ้ำให้ลงอยู่นี่ว่ะ ทำไมไม่คิดวะเนี่ย ลงแม่ง มัน มันจะมีแร่ให้ไหม โอ๊ย สเกลตัน ไม่ ไม่ อู้ เหล็ก เหล็ก เอาจริงๆอยากได้แร่ทินมากกว่า มันจะเจอยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ หรือว่าแอดออนไม่ทำงานวะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจวะ ผมว่าแอดออนไม่ทำงานแล้วแหละอย่างเงี้ย ไม่เจอสักอัน แร่ทินหายไปไหนหมดวะเนี่ย งั้นเราขุด ขุดเหล็กไปก็ได้ เฮ้ย ขุดเหล็กไปก่อน โอ้โห creeper ก็มาดีครับ คิดว่ากลัว เฮ้ย ไม่มี ไม่มีแร่ให้เลยเหรอ แร่ tin เนี่ย โอ้โห อยากได้แร่ tin เอาไปทำกรออ่ะขอได้ปะ โอ้โห โอ้โห ถามจริงว่าทำมึงจะใหญ่ไปไหนเนี่ย ไม่มีแร่ tin ให้เลยอ่ะ โอ้ย ไม่สนอะจะขุดเหล็ก ก็มาดิครับ ก็มาดิ โอ้ย โอ้โห ตกใจหมด เดี๋ยวมึงมาได้ยังไง มึงมา จะตาย จะตาย มาได้ไงวะเนี่ย Holy โอ้โห เชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ทำไม รีวิวใหญ่จังอะ โอเค เดี๋ยวผมขอออกไปปรับ add-on อะไรนิดนึงครับผม เดี๋ยวผมมาครับผม